กราบสวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ ชาวหัดใช้ flstudio กันทุกคนนะครับผม วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการนำปลั๊กอินเข้าในโปรแกรม flstudio กันนะครับผม จะเป็นยังไงไปดูกันขั้นตอนแรกนะครับผม ให้เพื่อนๆมาตรงคำว่า Option นะครับผม จากนั้นให้เพื่อนสังเกตคำว่า Manage Plugin นะครับผม โอเค ให้เพื่อนกดคลิก หนึ่ง ครั้งครับ เมื่อกดคลิก หนึ่ง ครั้งแล้วเพื่อนๆก็จะเจอหน้าต่างของตัวปลั๊กอินนะครับผม ซึ่งเจ้าตัวกรอบแสดงนี้ก็จะแสดงปลั๊กอินทั้งหมดที่เรามีในตอนนี้นะครับผมไม่ว่าจะเป็นปลั๊กอินที่ติดมากับโปรแกรม หรือว่าจะเป็นปลั๊กอินเสริมที่เราติดตั้งจากข้างนอกนะครับ วิธีการ add ปลั๊กอินก็ไม่ยากเลยครับผมสามารถทำตามได้เลย ขั้นตอนต่อไปเมื่อเพื่อนๆเจอกรอบนี้แล้ว ให้คลิกตรงกรอบสีฟ้าไฟล์ install plugin ตรงนี้นะครับผมตัวระบบก็จะทำการค้นหาปลั๊กอินที่เพื่อนๆได้ทำการติดตั้งไปเมื่อสักครู่นะครับ อย่างเมื่อกี้ของผมยังไม่ได้มีการติดตั้งปลั๊กอินตัวโปรแกรมก็เลยไม่ได้ค้นหาอะไร มันก็จะทำให้รวดเร็วหน่อยนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ลงปลั๊กอินไปแล้วเวลากดค้นหามันก็จะนานหน่อยนะครับผมโอเคครับผมก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับทริคเล็กๆน้อยๆสำหรับการเพิ่มปลั๊กอินในโปรแกรม flstudio สำหรับเพื่อนๆพี่ๆคนไหนที่ชอบคลิปแบบนี้สามารถกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เพจหัดใช้ flstudio ด้วยนะครับ